เดี๋ยวฟุตเธอก็จะเป็นแต่งหน้าอีกเหมือนเดิมอีก คอนโดคุณแม่เอกกี้นะอันเนี้ย อันนี้ของคุณแม่เอกกี้นะ เก่าๆส้มๆเหมือนสภาพเจ้าของเลย ที่หนึ่งให้เป็น number one ของประเทศไทยของเอเชียของโลกของจักรวาล อรุณเบิกฟ้าเหรอ
Welcome to Thailand ค่ะ
อ๋อวันนี้เป็น Trainer The Series นี่
เออใช่ค่ะ
วันนี้ Trainer The Series
ภาคจบยังคะ
ก็ยังนะมันก็ดูไม่มีท่าที่จะจบนะ แต่ว่ามันสืบเนื่องมาจากที่เราไปจีนมารอบที่แล้วก็คือเป็นการไป qualify การเป็น LMT ของเทรนเนอร์ของบริษัท Galderma วันนี้ก็ไปกับ Galderma อีกรอบนึงแต่ว่าจะแตกต่างจากรอบที่แล้วรอบนี้ก็จะมี Presentation บรรยายด้วยเป็นภาษาไทยแล้วก็จะมี Live Demonstration ก็คือเป็นการโชว์ฉีดฟิลเลอร์ปรับรูปหน้าเนี่ยด้วยในวันนี้แต่เช้าเหมือนเดิมแล้วก็วันนี้ทั้งวันนะจ๊ะแต่ไม่รู้กล้องจะอยู่ถึงเมื่อไหร่เนาะแล้วแต่ทนไหว
ถึงเดือนจบ ถึงเดือนจบ
เหรอ
เพราะว่าเป็นรถตู้คุณหมอ
6 โมงนะ 6โมงนะ
เขาต้องคุมเตียง
เราเข้าไม่ได้
คุมเตียงแหมอ้างเข้าไม่ได้เลยเข้าได้จ้ะเดี๋ยวขอให้ไม่ต้องห่วง แหมอ้างไวมาก จริงๆถือว่าเสร็จมหากาพย์ของ Trainer The Series ของเราแล้วเหมือนก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบมือสมัครเล่นอะหลังจากนี้ก็ต้องไปเข้าสู่เส้นทางมืออาชีพแล้วเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของการที่ปกติแต่งแต่หน้าศิลปินดาราอันนี้ต้องแต่งหน้าลุคบรรยาย
ประทับใจ
ประทับใจ ลุคบรรยายเนาะ
และงานเช้ามาก
แล้วงานเช้าเจองานเช้าตลอดรอบที่แล้วเท่าไหร่นะตี 5ป่ะ
ใช่
นะ
มาก
เสียงแข็งนะครับ
เสียงยังไม่ตื่น
วันนี้6 โมงก็น่ารักหน่อย
เวลาเคลื่อนเยอะเหมือนกัน
วิ่งข้างหลังก็ได้ เดี๋ยวไปเจอที่งานจ้ะทุกคน
เอ้ยคุณหมอยังไม่ได้
ทำไมเดี๋ยวฟุตเธอก็จะเป็นแต่งหน้าอีกเหมือนเดิมอีก
อ๋อ เดี๋ยวคุณหมอไม่ได้พูดแล้วไงเออพูดถึง
เอาเหรอ
ในรถ
บรรยากาศ
บ้าเดี๋ยวจะแทรกให้อยู่มีเวลากินข้าวแทรกให้อยู่
แต่บรรยากาศเปลี่ยนไปนะคะเนี่ยไม่ค่อยคุ้นชินเลย
ทำไมอ่ะเปลี่ยนไปยังไงอ๋อทำไมอ๋อที่อยู่ใหม่เหรอ
เปลี่ยนที่อยู่เหรอคะ
บ้านไม่เสร็จจ้ะ บ้านเสร็จช้ากว่ากำหนดจ้ะบอกแล้วว่ามัวแต่ทำงานมัวแต่โฟกัสธุรกิจแล้วก็พอเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องบ้านตัวเองอ่ะก็คือยังไงเขานัดประชุมก็คือเลื่อนไปก่อนละกันเดี๋ยวนี้ขอประชุมคลินิกก่อนอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันไปไปมาเอ้า กูซื้อบ้านมาปีกว่าแล้วกูยังไม่ได้อยู่เลย
บ้านเมื่อไหร่นะ
ซึ่งจริงๆอ่ะบ้านเนี่ยควรจะสร้างแล้วก็เสร็จได้แล้ว
คนอื่นเขาเข้าอยู่
แล้วตอนนี้โครงการอะล้างไปแล้ว
คนย้ายจนย้ายออกหมดแล้ว ซึ่งอันเนี้ยเพิ่งเข้า built-in ก็เลยลองดูเชิงแล้วว่าแบบนานแน่ๆนานแน่ๆเดี๋ยวพาไปอัปเดตหน้างานเขาเริ่มเข้างานแล้วเดี๋ยวพาไปดูว่าเขาก่อสร้างเป็นยังไง
เออ
ไม่ใช่หรอกตัวเองก็ไม่เคยดูเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูจ้ะว่าเป็นยังไงบ้าง
มันต้องมีพื้นที่คุณจูแล้วแหละเพราะว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกวันนี้
อะไรนะ
โอ้แรงมาก
ถอดมิเตอร์ไปได้เลยจ้ะ เรียนทางกรมไฟฟ้ากรมประปาถอดไปเลยจ้ะ
ไม่เอาอยู่
เดี๋ยวเอาจักรยานไปปั่นเองจ้ะ <laughs> ปั่นไฟ
จบละ
ต้องแปลกใจเป็นคนทำอะไรไม่ค่อยคิดกับเรื่องส่วนตัว
ชีวิต CEO จ้ะเจ้าของธุรกิจหลายร้อยล้านจ้ะเช่าคอนโดอยู่จ้ะจบ
เธอบูลลี่คอนโดเหรอ
เออ
คอนโดคุณแม่เอกกี้นะอันเนี้ย
เอา
อันนี้ของคุณแม่เอกกี้นะเก่าๆส้มๆเหมือนสภาพเจ้าของเลย
แรงมาก
ล้อเล่นล้อเล่นห้องยังใหม่สดดีห้องกว้างขวางนะมี2 ห้องนอนนะแล้วที่สำคัญคือคิดค่าเช่าถูกมาก
เออ
จริงๆอันนี้เรื่องจริงคุณแม่เอกกี้คิดค่าเช่าถูกมากตอนแรกเราก็เข้ามาดูคุณแม่แล้วก็คือนิดนึงคุณแม่เราจะอยู่ได้ไหมแต่พอคุณแม่บอกค่าเช่าปุ๊บราคาดีอ๋อได้โอเคไม่มีปัญหา
ได้เลย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นแซวเล่นจริงๆคอนโดมันแบบว่าถือว่าเป็นคอนโดใหญ่ใจกลางทองหล่อ ใช่ซึ่งก็จริงๆคอนโดนี้หลายสิบปีแล้วแต่เขาก็รักษาของดีนะดูว่าแบบไม่เก่ามากนะก็แค่แบบแอร์เหลืองๆนิดนึง <laughs> เครื่องทำน้ำร้อนนี่มี2โหมดนะที่เนี่ย
แรงเหรอ
ก็คือมีร้อนเลยกับเย็นเลย <laughs> ไม่มีอุ่น
ไม่มี แรงมาก
ไม่มีอุ่นอาบทีนึงก็คือต้องวิ่งเข้าไปร้อนก่อนรอแล้วก็ปรับใหม่มาเป็นเย็นแล้วก็วิ่งเข้าวิ่งออกอย่างเงี้ยลำบากมาก
จำมาได้เลย
ห้องพี่เอกกี้นะเดี๋ยวตอนนี้ย้ายออกใครจะมาเช่าต่อเดี๋ยวมาขายของให้
ไม่น่ามี
มีคนเช่าแน่นอน ไปเจอกันที่งานจ้ะฝุ่นเยอะแล้ว เข้าเซเว่นอาจจะไม่มี มีแต่ถุงเท้าแบบปกติ
อืมก็ยืนใส่ไปเลย
ก็คือถุงเท้าสั้นไปก่อน
หาถุงเท้ายังที่นู่นจ้ะ
เป็นเรื่องของการพูดไม่ใช่เรื่องการแต่งตัวเนาะ คอมเคิมใดๆก่อนทรัพย์สินทางปัญญาทั้งหลาย คอมนี่ก็ใกล้ตุยละ รอบที่เราไป present งานก็ อะไรนะช็อตใส่กูงงมากคลิกก็ไม่ได้จอก็ค้างอายเขาชิบหายเลย
ชุดเดียวกันเลยอะ
หน้าไม่เหมือนเลยอะ
อ้าว
อันนี้ไม่ได้ retouch นะยืนอยู่ตรงเนี้ย ตรงนั้น retouch แล้วไง เดี๋ยวให้เวลาถ่ายถึงชั้น 20 แล้วก็จะต้องเข้าไปสู่ระยะโฟกัสแล้วนะจ๊ะโฟกัสกับสิ่งที่จะต้องทำ
ถูกต้อง เธอจะถามอะไรเขาอีกหรือเปล่า ตอนนี้ชั้น12
เนี่ยตอนนี้ชั้น 12แล้วนะเหลืออีก 8 ชั้น
12แล้วนะเร็ว
เขาดาวแล้วนะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็คือจะไปเตรียมตัวใดๆแล้วก็อาจจะต้องใช้สมาธินิดนึงเพราะวันนี้ มันทำหลายอย่างเกินเพราะถ้าทำอย่างเดียวไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกอันนี้ให้ทำหลายอย่างเกินวันนี้
20แล้ว
20แล้วจ้ะหมดเวลา
สิแล้วหมดแล้ว
เวลา
คนแรกวันนี้ ไปเราจะระหว่างที่เรามาคนแรกตอนนี้เขายังไม่เริ่มทำอะไรกับเราไปดูไปแอบดูงานก่อนอันนี้คือหน้างานข้างในให้ข้างนอกใช่ไหม ขอดูเอกสารแจกในวันนี้ซิตรงกับที่เราสอนหรือเปล่า เราไม่ได้พูดตามนี้นี่ <laughs> ไม่ใช่อันนี้โป๊ะอ๋อเอกสารแจกน่าจะมีข้อมูลให้นะทุกคนที่มางานวันนี้จะได้รับแล้วก็ข้างใน อันนี้คือพื้นที่ของผู้เรียนทั้งหลายก็ประมาณ200คนแขกวันนี้ ซ้อมดี มอนิเตอร์ที่เราจะต้องใช้ speaker ทุกคนจะต้องทำงานกับมอนิเตอร์เป็น โอเคปะยืนก่อนเลย เหมือนไม่เคยขึ้นเวทีเนาะ ซึ่งทั้งที่เดือนนี้พูดมาประมาณ879งานแล้วอะ Impact ก็ขึ้นมาแล้ว แค่นี้จะกลัวอะไร
200 กว่าคนเองฮะ
200 กว่าคนเอง 20,000 ก็ร้องมาแล้วจ้ะ อันนั้นร้องนะ ขิงได้ขิง
แล้วเดี๋ยวมีเวลาอีกประมาณ20 นาที ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวแค่ไปหมุนแล้วคนอื่นก็ product แล้วค่อยออก
ได้เลย
สวัสดีค่ะ อันนี้ไปทำอะไรนะ
ไปประเมินเคสแล้วก็
อ่ะทีนี้หลังจากที่เตรียมตัวพวกงานหลังบ้านเสร็จอันเนี้ยเราก็จะไป เตรียมตัวเพื่อที่จะขึ้น on stage นะครับใน session แรกก็คือเป็นในส่วนของการ พูดเกี่ยวกับหัวข้อ Bright Eye ที่เราจะเป็นคนพูดนำเสนอในวันนี้ ก็เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวเลยนะจังหวะนี้จะพูดอะไรด้วยมากไม่ได้นะ เพราะว่าฉันก็ต้องทำสมาธิจ้าทุกคน ฉันก็แยกสมองไม่ได้เหมือนกันไปจ้า
15 นาทีแรกนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ Injector เนี่ยไปเป็น Advanced Injector ว่าบางคนชอบ
ครับแล้วก็มี depression ของ upper face นะครับแล้วก็มี loss of volume lower face ที่ว่าเป็น salmon face ครับ
โอ้ดีมากเลยครับขอเสียงปรบมือให้คุณหมอฤทธิ์นะครับ ถามอีกคน ตัวมันอยู่ต่ำกว่านะครับ lower จะมีสอง facet ย่อยคือ National Congress ไม่เห็นมีอะไรใหม่ เยอะมากเลยนะครับ และมันทำให้มันเป็นว่า
ไม่ตื่นเต้นเพราะว่าตอนนี้
เป็นต้นเรื่องฤทธิ์นะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณหมอเลยนะครับ
จริงๆ วันนี้ดีใจนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากขอบคุณ Galderma นะครับที่ให้โอกาสในการขึ้นเวทีมาพูดในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับก็คือตัว Bright Eye นะครับซึ่งเป็นหัวข้อแรกนะครับของ HIPS นะครับหรือว่าเป็นในบรรดาคนไข้ทั้งหมดเนี่ยมี 28%ของคนไข้และที่บอก treatment นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆ ไล่ไปตามหัวข้อที่ช่วยเสริมอีกก็จะมีเรื่องของ Tear Trough Rating Scale นะครับแล้วก็เรื่องของ Tear Trough Depression ลงไปมากขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือดูเรื่องของ wrinkle นะครับหรือว่าอะไรนะครับต้องจำจนขึ้นใจเลยเราจะได้รู้ว่าตอนที่เราฉีดแต่ละทีก็คือขอบในของตัวกระดู กะโหลกตานะครับ ตัว hollowness ของคนไข้เนี่ยจะมีขั้นตอนทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะทำให้ dry eye ของคนไข้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับฟังครับ
ถ้าปัญหาน้อย หรือถ้าปัญหาเยอะอย่างเคส
เดี๋ยวมาต่อกันที่ session นะครับของการทำ Live Injection นะครับจากตัวขอบนอกของตัว zygomatic process นี้นะครับ มาฉีดนะครับ นี่ the drawback นะครับ เห็นก็ product นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ Restylane Volume นะครับตรงนี้เนี่ยบางคนเนี่ยในคนไข้ที่ aging นะครับ ก็อาจจะมี ก็เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับ part Presentation แล้วก็ part Live Injection ถามว่ายังไงก็เหมือนเดิมอะไรที่ครั้งแรกคนเราก็ต้องตื่นเต้นเสมออะไรเงี้ย ทุกอย่างมันเป็นแบบเหมือนแบบ step ของการเติบโตแล้วก็การเรียนรู้ทุกอย่างในครั้งนี้แล้วก็ทำเพื่อการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปในอนาคต แต่ตอนบ่ายแล้วก็ยังไม่จบนี่ก็ต้องมีการมาสอน hand on คุณหมอที่จะต้องมาฉีดฟิลเลอร์ปรับรูปหน้าอีก ซึ่งฉันก็ต้องอยู่ตอนบ่ายจ้ะทานข้าวข้างในแล้วก็จะมีการแบบว่าเหมือน feedback comment กันวันนี้ที่ทำไปเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สอนหมอต่อตอนบ่ายจ้ะแน่นๆอยู่วันนี้ถึงบอกว่าไม่มีเวลาถ่ายเล่าเรื่องสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าได้น้ำเยอะอยู่นะ เอาเหรอได้เนื้อเยอะอยู่นะ นั่นแหละก็ฝากติดตามด้วยก็เป็นว่าใครชอบซีรีส์แบบนี้ก็เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอย่างนี้แหละเรื่อยๆนะจ๊ะฉันก็ทำดีที่สุดแล้วส่วนของฉันในวันนี้ ฉันเพิ่งอายุเท่านี้เองให้ฉันได้เท่านี้เท่านี้เถอะ ฉันยังมีเวลาพัฒนาตัวเองเยอะฉันจะต้องทำต่อไปให้ดีขึ้นอีกเรื่อยๆฉันจะไม่หยุดพัฒนาฉันจะเป็นที่หนึ่งให้เป็น number one ของประเทศไทยของเอเชียของโลกของจักรวาล <laughs> อ่ะทุกคนแยกย้ายแล้วเดี๋ยวกล้องอาจจะตามเก็บตอนบ่ายนิดนึงเนาะแต่นี่อาจจะต้องไปฟังก์ชันอย่างอื่นแล้ว บ๊ายบายจ้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามจ้า